หลายคนถามว่าท่านแม่ทัพจะไปตัดไฟเขาตรงไหนบ้าง คือตัดฉ่ำค่ะ ตัดไฟเลยเก้าจุด เก้าจุดนะคะ ซึ่งก็บอกเลยว่ามันเลิศนะคะ เปิดประเดิมมาที่ปอยเปตนะคะ ก็ร้องแล้วคุณอา นึกออกไหมล่ะ เกาะกงเอยอะไรเละเทะเก้าจุดก็คืออยู่กันไม่ได้ เละเละเทะๆคุณอาเขาก็จะตัดไฟนะคะ ก็เลยถอยไปละตอนนี้ถอยกรูด แต่ว่า ไอ้ดงดินอะไรที่ไปขุดกันไว้นะคะ ตอนนี้ก็กลบกันละ กลบเลย เสมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าไม่ไหวนะคะ ตอนนี้ก็ต้องพักก่อนเนาะเพราะว่าจุกจุก Attitude Clinic ครับ Be Your Comfort ความสบายใจสำหรับคุณ มีหลากหลายสาขาสะดวกที่ไหนไปที่นั่นนะจ๊ะ